รายนามผู้เล่นสโมสรบุรีรัมย์เอฟซี ผู้รักษาประตูหมายเลขยี่สิบสอง ยี่สิบเอ็ดจิรวัฒน์สองเอกเจตสัตบุตร
เทศสูงเนิน หมายเลขห้าเอ็กวาล่า
กับสโมสรบุรีรัมย์เอฟซี หมายเลข ผู้ที่ทำประตูตีเสมอให้กับสโมสรรังสรรค์วิวัฒน์ชัยโย
ก็วันนี้ต้องอ่าพลาดเป้าไปนะ ตอนแรกเรากล่าวว่าจะจบภายใน เก้าสิบ นาทีนะครับผมก็วันนี้ต้องชม เอฟ ซี ด้วยนะครับผมแต่วันนี้เราก็อดทนในการเล่นกับ เอฟ ซี ได้ดีนะครับ เราอดทนได้แล้วก็มีวินัยในเกมเกมรับได้ได้ดีนะครับ ก็วันนี้ก็พอใจนะครับ แล้วก็เป็นทัวร์นาเมนต์ที่ทางสโมสรได้หวังเหมือนกันนะครับ ก็ต้องบอก เอฟ ซี ด้วยนะครับว่าปีนี้ขอพี่ก่อนแล้วกันแล้วน้องปีหน้าค่อยว่าอีกทีหนึ่งนะครับผม
เออผมว่าจริงๆจริงๆตั้งแต่แรก หลายสำนักหลายคนไม่ไม่คิดว่าเราเราจะสู้เขาได้ แต่ผมเชื่อว่าที่ผมทำงานแล้วพิสูจน์มาว่า ในช่วงสองอาทิตย์ ผมทำให้ให้ทุกคนรู้สึกรู้สึกว่าทีมนี้เป็นทีมที่มีอนาคตทีมหนึ่ง นะครับ วันนี้เล่นดีไหมเล่นดี แต่เราจบไม่ลง ฟุตบอลเล่นดีแล้วแพ้โค้ชทั่วโลกไม่ต้องการ นะครับก็ ก็อย่างน้อยก็ยังภูมิใจว่าเด็กเด็กทำอย่างที่เรา คิดแล้วพูดไว้ตลอด นั่นคือสิ่งที่ที่อยากจะบอกเด็กทุกคนแล้วก็ เอ่อ เสียใจกับแฟนบอลด้วยนะฮะ เรามาเจอกับทีมที่ที่มีระดับเร็วไปนิดนึง นะครับ ก็มีอีกถ้วยหนึ่ง เอฟ เอ ครับแต่จริงเป้าหมายจริงก็คือต้องการขึ้นชั้นเพราะฉะนั้น กรุงโรมไม่สร้างในวันเดียวนะฮะ